สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่กับเกม CookieRun OvenBreak นะครับ ก็มาต่อกันจากเมื่อวานเลยนะครับสำหรับอ่า Breakout Episode พิเศษที่หนึ่งในผลัดอ่าเจ็ดถึงสิบสองนะครับ ก็ต่อจากเมื่อวานเลย ซึ่งครึ่งแรกนะครับได้ อ่าทำคะแนนไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ล้าน ถึงจะมีแบบพลาดขวดเลือดไปบ้าง แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือ อ่าคุกกี้รสน้ำหมึกนะครับ ไปจนถึงอ่าคุกกี้ฉลามเชอร์เบตนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าหกผลัดที่เหลือเนี่ยรวมแล้วเนี่ยทั้งหมดจะได้คะแนนไปเท่าไหร่นะครับ โอเค พร้อมแล้วลุยกันต่อเลยครับ อ่าคุกกี้ตัวคุกกี้รสน้ำหมึกนี่ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่อ่า มีการ buff นะครับ ก็คือคะแนนเยอะขึ้น โอเค ผลัดนี้ได้ไปหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดล้านนะครับ ตอนนี้คะแนนรวมอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสาม ล้าน ต่อไปผลัดที่แปดนะครับ อ่า คุกกี้ อ่ารส อ่ารสลูกอมมิ้นท์นะครับ โอเค ภารกิจนี้ผ่านละ โอเค ต่อเลยครับ ผลัดที่แปด อืม ชนจนได้ครับ อ๋อ โดดเร็วไปหน่อย อืม ชนไม่เป็นไร ปกติตรงนี้ผมพลาดบ่อยอยู่แล้วครับ มาดูว่า จะทันอีกรอบหรือเปล่านะครับ สำหรับรอบต่อไป โอเค ทันอยู่ อ่ะได้ไปหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ล้านนะครับ ตอนนี้คะแนนรวมอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด ล้านนะครับ ต่อไปผลัดที่เก้านะครับ คุกกี้กัปตันไอซ์นะครับ โอ้ย ตกใจเลย โอเค ถือว่าเมื่อกี้ อ่า สุดท้ายละ ตอนนี้ก็เลือดใกล้จะหมดละ ได้ไปหนึ่งร้อยเก้าสิบสองล้านนะครับ ตอนนี้คะแนนรวมอยู่ที่ สองพันสามสิบ ล้านนะครับ ต่อไปผัดที่สิบคุกกี้นินจานะครับ อันนี้คู่กับตัวผีน้อย โอเค ได้ไป หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านนะครับ ตอนนี้คะแนนรวมอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้าน ต่อไป อ่า ผัดที่ สิบเอ็ด นะครับ คุกกี้รสพีชนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ สองผัดสุดท้ายละ เท่ากับว่าผมก็ต้องเก็บเหรียญให้ได้ห้าร้อยเพราะว่าตัวซาลาเปาแพนด้านี่ใช้เหรียญห้าร้อยฟื้นคืนชีพเนาะ โอเคห้าร้อยเหรียญนะครับ เดี๋ยวดูว่าเหรียญในด่านเยอะหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ฟื้นคืนชีพเดี๋ยวรีใหม่ก็ได้ครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนสมบัติเปลี่ยนเป็นผู้เหรียญ น่ะโอ้ยชน ไม่โดนปาร์ตี้เหรียญ แต่ก็ถือว่าได้ไปเยอะอยู่นะ ตอนนี้ก็ สองพันสามร้อย กว่าล้านแล้วครับ เดี๋ยวพอผัดสุดท้ายก็ ยังไงก็ประมาณ สองพันสี่ร้อย กว่าล้านนะครับ โอเค ฟื้นคืนชีพ โอเค ได้ไป สองร้อยล้านแปดแสนคะแนนนะครับ ตอนนี้คะแนนรวมอยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง ล้านนะครับ โอเค ผมว่ายังไงก็เกิน สองพันห้าร้อย ล้านแน่ๆครับ ต่อไปผัดที่ สิบสอง สุดท้ายนะครับ อันนี้เหรียญก็ต้องเก็บให้ครบ อันนี้รู้สึกจะพันสามนะ โอเคพันสามร้อยเหรียญที่จริงเก็บเหรียญไม่ครบเนี่ย ตัวตาชั่งพลังงานก็ฟื้นคืนชีพให้แต่ จะให้เลือดไม่ครบ สมมุติผมยกตัวอย่างนะ ผมเก็บได้พันสองร้อยเหรียญ ก็จะฟื้นไม่ครบร้อยสามสิบแปดหน่วย อาจจะฟื้นสักร้อยสามสิบหน่วยร้อยยี่สิบห้าหน่วยอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็เท่ากับว่าผมต้องเก็บเหรียญให้ครบ หรือให้เกินนะยิ่งดี เพราะว่า จะได้ฟื้นคืนชีพเต็มร้อยสามสิบแปดหน่วยไงนะครับ ประมาณนี้ ก็ลองวิ่งไปก่อนดูแล้วกัน เดี๋ยวถ้าเหรียญไม่ครบก็ค่อยกด รีใหม่แล้วก็มาเปลี่ยนสมบัติเอาผู้เหรียญใส่เข้าไปนะครับ แต่ตอนนี้วิ่งไปก่อนแล้วกัน เออเพื่อนๆผมมีอะไรจะบอก ตอนที่ผมลงคลิปรีวิวคุกกี้ฉลามเชอร์เบตอะ ผมก็งงเอ๊ะว่า ไอ้ตัวเลขที่ขึ้นบนหัวคุกกี้เนี่ยมันคืออะไร เนี่ยสรุปมันก็คือการกดความสามารถสไลด์ครับ ผมเพิ่งรู้ ผมเพิ่งมารู้ที่หลังไง สรุปมันก็คือ เนี่ยครับเนี่ยเนี่ยตัวเลขบนหัวเนี่ยก็คือ อ่าถ้าเรากดสไลด์ค้างไว้เนี่ย ถ้าเกรดเต็มเนี่ย เนี่ยจะมีเหมือนคล้ายๆหีบสมบัติโผล่ออกมาครับ ถ้าเราเก็บปุ๊บเราก็ได้คะแนนเพิ่ม ตอนนั้นผมก็งงไงเออว่าเอ้ยตัวเลขบนหัวมันคืออะไร อย่างเงี้ย โอเคเหรียญตอนนี้สองพันกว่าไงก็ ฟื้นครบร้อยสามสิบแปดหน่วยแน่นอนครับ โอเคผมชนเอาพลังแม่เหล็กหน่อยแล้วกัน โอเคโล่หมดละ โอเคไม่เป็นไร อ่ะแต่ก็ได้ไปหนึ่งร้อยแปดสิบห้าล้านนะครับและสัปดาห์นี้จบไปที่ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านโอ้คะแนนก็ถือว่าโอเคนะ อ่ะก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Breakout Episode พิเศษหนึ่งประจำสัปดาห์นี้นะครับก็ขอขอบคุณอ่าเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณอ่าทอยบอยมากนะครับที่อ่าแนะนำเซตนี้เข้ามาให้ผมอ่าได้เล่นเนาะนะครับก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวในสัปดาห์หน้าเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะอ่ากะว่าจะมาลองเล่นเซตนี้นะเซตที่ผมเคยให้ดูเมื่อเมื่อวานนะครับที่ผมเล่นผลัดหนึ่งถึงหกอ่ะก็คือจะเป็นคุกกี้ลูกอมมิ้นเนี่ยไว้ผลัดแรกนะครับจากที่ผมดูนะ แต่เนื่องจากคุกกี้ดรอยเนี่ยผมไม่มีผมก็ต้องใช้ตัวอื่นไปอะครับแต่ผมดูก่อนว่ามีคนใช้ตัวอื่นไหม แต่หลักๆนี่คือผลัดสองเป็นคุกกี้ดรอยนะ จากที่ผมเห็น โอเคอีกสักคนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวไปดูอันดับในประเทศ ส่วนใหญ่ผลัดสองจะเป็นคุกกี้ดรอยนะ ผมก็ต้องไปดูก่อนว่าผมสามารถเอาตัวอะไรมาแทนได้ แทนผลัดสองเนี่ยครับเพราะว่าคุกกี้ดรอยผมแค่เลเวลสามไง แล้วก็ไม่มีตัวสัตว์เลี้ยงด้วยครับ อ๋อแต่คนนี้เอาลูกอมมิ้นเป็นผลัดแรกครับ อ๋อมันก็ลูกอมมิ้นเป็นผลัดแรกอยู่แล้วนี่หว่าแต่ผลัดสองเป็นกัปตันไอซ์นะครับ ประมาณนี้ที่จริงผมบันทึกเซตไว้ก่อนก็ได้นะ นะครับ เดี๋ยวกะว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นเซตนี้ดูแล้วกันเนาะนะครับโอเควันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยแล้วกันเนาะนะครับแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ